ขา CPU นิดนึงนะครับ ลองซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ วนเข้าไป ไม่รู้ตรงไหนที่มันช็อตกันนะครับ ผมเห็นอยู่จุดหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ นะเดี๋ยวลองดูว่าใช่จริงไหม ผมเอา ตะกั่วไลท์นิดนึงแล้วก็ลอง เช็คดูตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับรอยช็อตไม่มีแล้ว เดี๋ยวลองเอามิเตอร์เช็คดูนะครับ ต่อบีทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปวัดที่ VDC กับกาวนะครับ เงียบกริบ โอเคอย่างนี้แสดงว่าได้ลุ้นครับ อย่างนี้มีโอกาส work นะครับ มาดูตัวที่ดีก่อนนะครับ ตัวที่ดีเนี่ยกินกระแสอยู่ประมาณ 0.13 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่เสียนะครับ มาดูตัวที่เสียนะครับตัวนี้ ครับ กินกระแสอยู่ เดี๋ยวนะครับเปิดฟิต กินกระแสอยู่ 0.5 นะครับ ร้อนจัดเลยครับ อาการอย่างนี้ก็คือ CPU ไปแล้วนะครับผมดูแล้วมันระบายความร้อนไม่ได้แล้ว ร้อนจัดเกินไปอย่างนี้ไหม้แน่นอนครับ ผมถอดเช็คอื่นแล้วไม่มีอะไรช็อตเลยนะครับแสดงว่า ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับผม นะครับทุกคนดูตรงนี้นะครับ ผมลองเปิดไฟจ่ายมันนะครับ มีรอยปุ๊ดๆไหมครับ ปุ๊ดๆนี่คือมีความร้อนอยู่นะครับ นะ CPU เนี่ยไปแล้วเดี๋ยวลองถอดควันขึ้นแล้วครับอุ้ย ไม่ไหวแล้ว นะครับมาดูครับอันนี้ผมยก CPU ขึ้นมาเสร็จแล้ว บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับ มาดูกันที่ว่าจะช็อตอีกไหมนะครับ VDC คอม C เหมือนเดิมครับ เงียบกริบ เงียบกริบนะครับโอเค โอเคนะครับการนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวมา test กันงานครับก็คือพยายามซ่อมแล้วแต่ว่า ทดสอบดูนะว่ามัน work แล้วนะครับแต่ใช้งานจริงไม่ได้นะเพราะ CPU ร้อนจัดนะ CPU น่าจะพังแล้ว ผมเสียไปนะครับ เห็นไหมครับเจอแล้วนะครับ เปิดไฟให้มันนะ นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ CPU ร้อนจัดก็จบแล้วครับ โอกาส ใช้งานจริงไม่ได้ครับ เรียบร้อย พัง ขอบคุณครับ